ครับหญิงสาวส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่สวยก็น่ารักนะครับถ้าวัยไม่ แก่จนเกินไป ก็ยังเป็นที่รักเป็นที่ ต้องการของเพศตรงข้ามอยู่นะครับเราไม่ต้องแสวงหาจนเกินความพอดีก็ได้ในบางครั้งนะครับ นั้นจึงเกิดบทกวีขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ชื่อว่า เธอน่ารักอยู่หรอกคนดี ก็เป็นธรรมดาของสังคมสมัยใหม่นะครับผู้หญิงบางทีสวยเลือกได้ประมาณนี้เขามีความขวัญแปลกๆของเขานะครับ เพราะนั้นก็ฝ่ายตามจีบก็เป็นผู้หญิงตามจีบเลือกเอาคนหล่อๆไม่ต้องรอ ให้เป็นฝ่ายถูกเลือกเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ไม่งั้นก็จะไม่ได้ดังใจนะครับเพราะนั้นก็ไป หาเอาที่หล่อๆที่เก่งๆที่รวยๆก็แล้วกัน ก็เธอน่ารักอยู่หรอกคนดีเป็นอย่างไรมาฟัง อาจจะเป็นสายตาของคนที่ ดูยุคสมัยมันแปลกไปก็ได้นะครับ เธอสวยน่ารักอยู่หรอกคนดี ไม่ต้องดะริกดะรี จนออกหน้า ทำให้ดูพองามเถอะขวัญตา จึงจะสมราคา ค่านารี ทุกคนก็พร้อมจะเป็นเพื่อนมนุษย์ ไม่ต้องแข่งแย่งยุดเพื่อนน้องพี่ มนุษยสัมพันธ์ก็พอมี ปล่อยให้ดวงฤดีเรียนรู้กัน <coughs> เธอก็เด่นเกินใครหาใช่ย่อย โปรดค่อยๆศึกษาอย่าไหวหวั่น การเปิดฉากโหมบุกรุกโรมรัน ธรรมชาติความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป ใครๆล้วนอยากให้มีคนรัก แต่จำต้องตระหนักอยู่ใช่ไหม ว่าแต่ละคนนั้นก็ต่างใจ ใช่โอนเอนหลงไหลไม่ไตร่ตรอง เธอสวยน่ารักอยู่หรอกคนดี อยู่กับเพื่อนน้องพี่แบบชนผอง อย่าไขว้เขวดื้อรั้นหลงครรลอง จนใครๆต้องสับสนอลเวง อยู่ด้วยกันแบบสงบเถิดคนสวย ต่างฝ่ายอะลุ่มอล่วยไม่ครัดเคร่ง ทุกสิ่งอย่างเป็นไปแบบกันเอง สนุกสนานครื้นเครงพร้อมหน้ากัน สวัสดีครับ